สาวเมืองอีสานจากบ้านมานานทำงานไกลถิ่น เหมือนนกน้อยที่โบยบินเช้าออกหากินค่ำมาคืนรัง มาอยู่เมืองนอกใครๆก็บอกชีวิตดีจัง เพราะคนบ่เห็นเบื้องหลัง ชีวิตรุงรังบ่เป็นคือเว้า เหนื่อยท้อทนหนาวก็ต้องทนเอา ชีวิตมาดาม ได้ผัวจนคนก็เหยียดหยาม ชีวิตมาดามไผว่ามันง่าย บางมื้อนั่งท้อก็ต้องไปต่อห้ามเจ็บห้ามตาย ครอบครัวรอกินมากมาย อยากขอบรรยายความในใจให้ฟัง อยากเว้าดังๆ เมียฝรั่งก็มีหัวใจ คนเว้าดูถูกมากมาย ใส่บ้านหลังใหญ่ ใส่รถคันโก ใส่ให้ใส่นา ใส่ทองคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โก แต่งตัวโลโลคำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบอก ก็เลยอยากบอก อยากเว้าสู่ฟัง ลำบากเพียงไหนก็ต้องทนไปเพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีสู่อย่าง มาเด้อมาฟังสิได้เข้าใจ ปัญหาจะมาสู่อย่าง อยากให้คนข้างหลัง นั้นได้เข้าใจ มาลองเพลงหาสิแตกสินจ้าต้องบ่2 นาทีกว่าพี่น้องว่าหาแดกหวงเอ้ย <laughs> มาอีกแล้วข่อยนะจ๊ะแววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางนะจ๊ะ <laughs> เมื่อนี้ข่อยพามาชมดอกไม้ต้นไม้เมื่อนี้ข่อยขยันพี่น้องเด้อขยันของอิหยังของมึงเองโอ้ยขยันปลูกต้นไม้เห็นพี่น้องปลูกก็อยากปลูกน้ำเขานี่ขนาดข่อยบ่มีที่ดินได้นะพี่น้อง <laughs> แน่เห็นบ่งามบ่ดอกไม้ข่อยนะจ๊ะดอกเฮลินเจียพะนะถามบอกไงเลยเพราะว่า ก่อนี่มันสิใหญ่มากนะคะพี่น้อง เฮาต้องคอยตัดแต่งเพราะว่าเฮาบ่มีหม่องปลูกนะฮะอัญญาบ่มีหม่องปลูกอัญญาก็ปลูกไว้ในระเบียงหลังบ้านออฟฟิศข่อยละพี่น้องเด้อมุมเก่าๆหม่องเก่าๆของข่อยจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> บ่มีหม่องไป เขาว่าว่าให้ถ่ายติดคนอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องก็ถ่ายดอกไม้ถ่ายอากาศให้เจ้าเมืองนี่ละกับนางโมอยู่ในบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ผู้ใดมักนะฮะ อัญญาซื้อมาหวานนี่ <laughs> ซื้อมาปุ๊บมันออกดอกปั๊บเลยพี่น้องนะเก่งบ่เนาะ งามบ่นี่เอ้าหวานยังเนี่ยหวานนางคุ้มบ่นี่ คุ้มบ่คุ้มบ่รู้ละพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายอากาศให้พี่น้องเมืองนี่ละ อ่ะผู้ดอกผู้ด่างพี่น้องเด้ออ่ะ เศรษฐีเรือนนอกนะจ๊ะ อ่ะกระบองเพชรนะจ๊ะ อันนี้อัญญาช้ำเองนะจ๊ะมันออกนอกนะพี่น้องแล้วก็มาปักลงดินมันก็เป็นแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ วันนี้มาเว่ายังมึงอีกโอ้ยเจ้าก็สิเว้ายังดอกพี่น้องเอ้าปลูกกุหลาบแห้งกุหลาบเหี่ยวไว้อีก3ต้น2ต้นนะจ๊ะ นี่ละพี่น้องคอยปลูกบ่ค่อยเกิดนะพี่น้องเด้อกุหลาบนี่ งามซ้ำ สอนซื้อไม้ละพี่น้องจากว่าสิรอดบ่รอดนะฮะ ก็ต้องเรียนรู้ไปนะฮะพี่น้องว่าดอกไม้อันใดมันทนหนาวนะฮะข่อยซื้อมาแล้วก็ตายหมดเพราะว่าข่อยบ่รู้ว่าอันใดทนหนาวได้นะฮะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ทนหนาวได้แท้นะฮะกระบองเพชรนี่นะฮะแล้วก็กุหลาบนะฮะแล้วก็ไอ้ดอกเฮเดนเจียเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า งามดีเป็นดอกไม้ที่อัญญาชอบจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะ คนละ นี่ละสวนอัญญาพี่น้องเด้อลอยฟ้าพร้อมนะจ๊ะ <laughs> รวยชิบหายเลยอัญญา <laughs> ไอ้มึงกี้โม้เปล่าว่ามึงรวยไม่ไปซื้อบ้านหลังใหญ่โอ้ยเนาะ ใส่ให้ใส่หน้า ใส่ทองคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โกแต่งตัวโลโลคำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลีคนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออกก็เลยอยากบอกอยากเว้าสู่ฟังฝ่าเว้าอีหาเอ้ยลองกระเพงเลยพี่น้องว่า <laughs> ไอ้มาเล่นน้ำพี่น้อง แดดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนนะจ๊ะ อันยาก็มาเล่นน้ำนะฮะมีอย่างนะฮะปลูกดอกไม้มื้อนี้ขยันเนาะพี่น้องขยันจริงๆนะจ๊ะอัญญาเนี่ยนะจ๊ะ <laughs> ขยันเป็นบางมื้อบางเทียเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ขยันทุกมื้อดอกข่อย ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปใน บ้านนี่ละพี่น้องเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปนะฮะ บ่มีคนจนคนรวยดอกพี่น้องเด้อคนรวยก็รวยอีหลีนะพี่น้องนะ สะอ่อนนะฮะ เมียฝรั่งอ่ะบางคนก็ไม่ได้รวยเด้อพี่น้องเด้อว่าพื้นเรียกข่อยนะฮะไม่ได้รวยอีหลีนะฮะต้องทำงานนะฮะ อันบ่เฮ็ดอันนึงก็เฮ็ดอันนึงแล้วเนาะพี่น้อง สู่เมีย คนไทยก็บ่ได้ฮะบางเทื่อนี่ ข่อยบอกหลายคลิปหลายเทื่อนะฮะว่า คนไทยบ้านเฮาน่ะรวยง่ายตายนะพี่น้อง ภาษาข่อยยัง หมดดากแล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้ผัวติดกล้องพี่น้องเอ้ย ออกบ้านก็บ่ได้ บ่ได้หยอดตู้หยอดหลุมเลยช่วงนี้ เมียขนาดบ่ได้ไปหาเงินเลยพี่น้องเด้อ ถึงเด็กน้อยปิดเทอมนะพี่น้อง ถ้าข่อยตอบเม่นซ่าก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็ให้เบิ่งซ้ำนี้ละ ดอกไม้ดอกไรนะ <laughs> สวนอันใหญ่โตของข่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็เฮ็ดงานบ้านนะฮะพี่น้อง เมียคนไทยนี่รวยกว่าเมียฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้านี่มีที่มีไฮ่เป็นร้อยไร่ ข่อยบ่มีหยังเด้อพี่น้อง ขายแดกหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs> เหลือซ้ำที่เห็นนี่ละพี่น้อง <laughs> พอมีหม่องซุกหัวนอนนะจ๊ะ นะจ๊ะ เมียฝรั่งติดดินแล้วก็พอมีกินไปแต่ละมื้อ มันสิไปคือเมียฝรั่งไฮโซจังได้ อยากมีคือเขา ซื้อแหวนเพชรแหวนทองมาใส่ เป๋าหลุยส์มันก็อยากได้ ได้แต่ถุงปุ๋ยละข่อย มัน อัญญาก็มาเล่นซ้ำนี่ละพี่น้องเด้อ มันยาวแล้ว มาให้ชมดอกไม้ดอกไร อัญญาซื้อมา ข่อยบ่ค่อยรู้นะว่าดอกอันใดมันทนหนาวได้นะพี่น้องเนาะ ข่อยก็ปลูกแต่ในบ้านนะคะ เพราะข่อยบ่มีสวนนะคะพี่น้อง อันหน้าบ้านก็บ่ได้ไปนั่งอยู่หั่นนะ ข่อยก็เลยไปปลูกไว้สองต้นนะฮะ ข่อยมักนั่งอยู่หม่องนี้นะฮะ เป่าควันเป่าหยังของข่อยได้ในแต่ละมื้อแต่ละวันนะจ๊ะพี่น้อง ว่างก็มานั่งกินกาแฟนี่ แต่งหน้าเล่นละครอยู่กับพวกเจ้าแล้วพี่น้องเนาะ เครื่องสำอางเนี่ยก็ตั้งไว้นี่หมดนะฮะ เพราะว่าข่อยบ่มักเอาไว้ในห้องนะฮะพี่น้อง แฟนก็ว่าซื้อมาทำไมเนี่ย โต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าเธอเนี่ยนะ แล้วก็มาแต่งอยู่ในสวนเหมือนเดิม ข่อยเป็นคนเป่าควันนะพี่น้อง ข่อยก็ต้องมาอยู่ข้างนอกนะฮะ มานั่งระเบียงข่อยนะฮะ กินกาแฟเพลินๆนะฮะ แล้วก็นั่งเว้ากับพี่น้องนะฮะ สาระบ้างบ่สาระบ้างนะฮะพี่น้อง ถ้าพวกเจ้าอยากให้ข่อยเว้าอีหยังนะฮะ มีคอนเทนต์แบบใดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ มักแบบใด ชอบแบบใด ชอบแบบตลกตาเล็กไปกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปมันบ่ดังบ่ปังก็ ช่วงนี้ยอดวิวก็หลุดล่นหายไป ซ่างหัวมันเถาะ เฮาอะ พอจะได้คบกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกเลยจ้ะ มื้อนี้สากไปไสจ้ะ อุ้ย อยู่ใต้โต๊ะพี่น้อง อยู่ใต้อันหม่องหั้นนะ บ่ได้ถือสาก <laughs> มื้อนี้บ่ได้ถือเด้อพี่น้องเด้อ เอาดอกไม้มาให้ชมแล้วพี่น้องเนาะ ข่อยมักหลายนะฮะ ดอกอันไฮเดรนเจียนี่นะฮะ 22 ยูโรพะนะพี่น้อง 22 ยูโรจากบาทละ 750 เนาะ ประมาณนะฮะ เอ้า มันคือบ่ไปทางพุ้นล่ะ มีฮอดพระร่วงเด้อข่อย <laughs> พระร่วงพระล้นเก็บเอาละจ้าเนี่ย งามอยู่พี่น้อง ต้นไม้ดอกไม้ช่วงนี้ก็งามนะฮะ แต่ว่ามันแพงนะฮะ นะพี่น้อง อันใดเฮาตอนได้ชำได้เฮาก็ชำเอาคือข่อยเนี่ยฮะ จั่งกระบองเพชรตัวน้อยๆนี่เขาก็เอาจากตัวใหญ่ๆทั้งเทิงพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ มันออกหน่อนะฮะ เห็นบ่ มันออกหน่อปุ๊บเฮาก็มาปักนะฮะ มันก็เป็นนะฮะ มันก็เป็นแบบนี้ เฮาได้บ่ต้องไปซื้ออีกนะฮะพี่น้อง เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คันว่าว่าไปแล้วเมีย <laughs> ขอบคุณแฟนๆทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน See you in clip, my friend นะฮะ Thank you for come enjoy watching my video นะ When you come, not forget the comment for I can go. See you, bye. Love you, love you.